สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาแห่ครับ แห่พระ นะครับแห่พระเข้าวัดครับ พระมาฮอดแล้วครับพี่น้อง มาจากอุบลนะครับ พระทิพย์บวงสรวง บริจาคให้กับวัด หลายวัดครับ พี่น้องเฮากัน บ้านไฮเฮานะครับ ตำบลกระแซงอำเภอกันทรลักษ์ มาทารับ หดน้ำนะครับ หน้าร้อนให้มันซุ่มให้มันเย็นเด้อ
ไม่เป็นกันเลยเด้อแล้ว พวกมันนึงกระต้มทีละเว้ย ไม่บอกว่า
มาเรื่อยๆครับ
การ
3 องค์ครับ
หอดในที่มันจะใส่ภูเขาเนาะ อีหนูอยู่เด้อมัวแต่ไผแน่มาสั่น
น้องบ้านให้นะครับ อยากเบิ่งงานอย่างสั่นติดตามเลยนะครับของ YouTube ปะสาเด็กบ้านนอกครับ
เลขาเลขาผู้ใหญ่บ้าน
อยู่วัน
ใช้เลขา
เย็ดเนาะ
ไม่เกี่ยวเอาไปนั่งได้อยู่ เอาหัวไป
เรียกขา
ขากับไป
โลกให้มันก็ลดเด้อ
ขอบคุณก่อนครับ
คนจะเจ็บอยู่จะมาสาเลย
อ้าวฮานี่โอ้ยคือลองมาถือขี้แล้วมันนี่ยอดฟอนโดนโดดวะ เสียหายหมดเลย มันถือขี้อยู่ก่อนนี่ละขึ้นบ่ถือเอง เนี่ยสิละเมียนบ่ได้รับโดนเนาะเมียเนาะ ให้อภัยลูกให้อภัยหลานเด้อเมียเด้อ กันมาเทื่อหนาเนี่ยบ่ ก่อนกะสิบ่หลงดอกเออ หลงตาตา เอาฮานี่ เอาฮานี่ถ้าบัดนี้นั้นยาวเบิ่งจับก่อนบัดนี้นั้นยาวเบิ่งจับก่อนอยากทุกข์ขึ้นอยู่คนเดียวเดียวกายจะได้น้อจะมาเป็นเพื่อนจะได้น้อจะมาเป็นเพื่อนมาเป็นหัวที่เดินมาเป็นเพื่อนยามนอนกอดหมอนคนเดียวว่าพี่อยากจะเทศชีวิตหมอลำก่อนทุกคืนละทุกวันอาวรณ์ทุกคืนละทุกวันอาวรณ์ยามหลับยามนอนโดดเดี่ยวคนเดียวกัน อ่อนสนาย อ่อนสนายพี่น้องมาไล่จนน้องลืมทุกมาสนุกคือคืนไหลน้องไอ้ไอ้มามวนน้ำกันอย่าลืมมันความทุกมาสนุกกับพี่กันต่อหน้าจงยิ้มรายาสมองเจกันมาปองดองเจกันมาปองดองญาติพี่น้อง กสิโพด ญาติพี่น้องมาฟัง
กี้ฝาเขียวปรุงเมนูไหนก็อร่อย
<laughs> บ่ฮู้แล้ว ออมได้ล่ะไงออมได้ออมศาลาไหน ออมโบสถ์นี่บ้าง
ศาลาไงศาลาไง
และออมโบสถ์นี่ละ
ศาลาใหญ่ศาลาใหญ่
เอาทางนั้นออมโบสถ์รอด ครับโบสถ์ปัดให้ครับสองสั้นครับ เนาะตายตายแล้วตายดีล่ะ มือกล้องครับ <laughs> มือกล้องตัวน้อย แล้ว ถ่ายรูปคนหลายๆนำติลูก นี่เด้ ถ่ายรูปคนย่างนี่นำ เออ ปูสาดบ่ อาตมาดำเนาะ ปูสาดครับ ปูนั่นเนาะ ครับผม